ค่อยๆประกอบใหม่โดยน้ำตา
โอเค
พูดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดเอา
ก็ลงมาดู บรรยากาศ ของภายในหมู่บ้าน ก็มีหมู่บ้านคนสลับกับรีสอร์ท และมีผู้เข้าพักนี่ก็ถึงแล้ว ต้นไม้ใหญ่ที่มีร้านค้า
สำหรับเช้าวันนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้า อาจจะไม่สดใสมากนักเพราะว่ายังเป็นช่วงฤดูฝนอยู่ก็ ขมุกขมัวบ้าง แต่ว่ายังไงโรงเรียนนี้เขาก็ถือว่าโรงเรียนนี้เขาทำดี มีการอนุรักษ์รักษา ธรรมชาติของภายในพื้นที่บริเวณของโรงเรียนตัวเอง
ถ้าเกิดไม่มีเนินทั้งชันทั้งโค้ง
อะไรครับอะไรครับอย่าตะกุยไม่เอาไม่เอา
โอ้โหสายเดินป่าตัวจริง GoPro ซะด้วย
ก็จะไม่มีอะไรจะมอบให้ทางคณะนะคะ ก็เลยจะมีการแสดงของเด็กๆนะคะ ที่ได้เตรียมได้ซ้อมกันมาค่ะ ก็จะเป็นการแสดงเพื่อขอบคุณทางคณะนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวก็จะให้เริ่มการแสดง
ถึงอยู่ไกลสุดตาป่าเขา แต่หมู่เฮามีน้ำใสใจจริง โป๊ะเอาแค่หลอกมาฝากอยากไอเตอแกแล แก่นคอเธอจะแด แต่เหมือนสีแครอ ลา ลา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 
ค่ะเดี๋ยวขอ